ผ้าทอพรีเมียมผลิตภัณฑ์ดีเยี่ยมต้องผ้าทอชาววังค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมประภัยจันทวงศ์ตัวแทนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าทอชาววังค่ะ ค่ะ ส่วนมากชุมชนเรานะคะ คือทำอาชีพเกษตรกรอยู่แล้วค่ะทำไร่อ้อย บางส่วนก็ทำร้านเงินร้านทองค่ะ ส่วนการทอผ้านี่เป็นอาชีพเสริม เดิมทีเรามีการทอผ้ากันอยู่แล้วแต่ละบ้านค่ะ คือการทอผ้ามัน มีการทอเยอะขึ้นแล้วผ้ามันอืดอะค่ะ ในสถานการณ์โควิดอะค่ะ แล้วแบบ แม่ค้าคนกลางที่เขามารับซื้อผ้าเขากดราคาค่ะ เขาให้ราคาแบบ ถูกมาก เราคิดต้นทุนแล้วคือแบบ มันไม่เหมาะสมกับราคาที่เรานั่งทำกันอยู่อะค่ะ เราก็เลยแบบ คิดที่จะรวมกลุ่มกัน แล้วพอดีปี 64 มหาลัยราชภัฏพิบูลสงครามก็เข้ามามีโครงการ U2T เข้ามาค่ะ เราก็เลยได้จัดตั้งกลุ่ม เป็นวิสาหกิจชุมชนผ้าทอชาววัง กับวิสาหกิจชุมชน TPS ค่ะ ปัญหาของกลุ่มก็คือเราทำขึ้นมาเราจะตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้ว คือเราก็ขายผ้ายังไม่ค่อยได้อะค่ะ เราก็เลยอยากคิดพัฒนาจากผ้าทอที่เป็นผืน ให้กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วเราก็ได้ ลองทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมา โดยทุนของ U2T อะค่ะ เขาให้ทุนเรามาก้อนหนึ่งแล้วเราก็ทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วทำออกขายค่ะ ก็มีหน่วยงานแบบเราไปออกร้านแล้วเขาสนใจอะค่ะ เขาก็เลยแนะ เข้ามาแบบ แนะนำทำไมไม่จด ไอโอท็อปจดอะไรอย่างนี้ค่ะ เราก็เลยแบบ เข้าไปจดด้วยอะค่ะ สินค้าของเราที่พัฒนาในโครงการ KBO ตอนแรกของเราจะเป็นกระเป๋าเป็นย่ามใช่ไหมคะ เราก็เลยอยากทำผลิตภัณฑ์ที่แบบ จากย่ามอะค่ะให้กลายเป็นกระเป๋า ที่แบบ ให้เข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มสตรีทำงานให้มากขึ้นนะคะ ไม่ใช่ใส่เฉพาะงานนะคะ เราก็เลยได้พัฒนาเป็นกระเป๋าที่เป็นย่ามขึ้นมาค่ะ แล้วเราเอานวัตกรรมที่แบบ เอาเชือกกล้วยจากคลองกระจงดีไหมโดยการแนะนำของน้องออฟอะค่ะ
แนวคิดก็คือเราสังเกตจากการไลฟ์สไตล์ การแต่งตัวของคนในจังหวัดสุโขทัยค่ะที่ชื่นชอบการแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยอะค่ะ แล้วก็เวลาได้ไปออกงานหรือว่างานบุญต่างๆเขาก็จะสวมใส่ผ้าไทยกันเป็นประจำนะคะ อีกหนึ่ง item ที่เขาจะมาคู่กันก็คือจะเป็นกระเป๋าอะค่ะเราสังเกตเห็นก็คือจะเป็นย่าม แต่เราก็คือมาโครงการนี้เราอยากพัฒนาย่ามให้ดูมีความ modern นะคะแล้วก็เป็นกระแสที่นิยมมากขึ้นเครื่องเงินที่ดึงเข้ามานะคะส่วนมากแล้วเราจะเห็นเป็นเครื่องประดับนะคะแต่อันนี้ที่เราทำออกมาออกแบบออกมาเป็น เข็มกลัดนะคะที่สามารถถอดออกได้ออกไปแบบว่าไปขัดไปล้างได้อะค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเครื่องเงิน ก็จะมีความดำอะค่ะถ้ายิ่งนานไปค่ะอันนี้เราออกแบบให้มาแบบสามารถถอดออกได้แล้วก็ เหมือนเป็นภูมิปัญญาของในชุมชนของเราด้วยค่ะที่ใช้เครื่องเงินมาพัฒนา นวัตกรรมที่ใช้ก็คือจะเป็นเชือกกล้วยของบ้านคลองกระจงอะค่ะ เราจะดึงเข้ามาทดลอง ทอสลับกับเส้นฝ้ายของทางกลุ่มทอผ้าค่ะ ตอนแรกก็มีปัญหาว่า ใช้ไปแล้วทอไปแล้วมันจะเป็นเส้นเล็กเส้นบางอะไรเงี้ยทอแล้วมันจะขาดมันจะเป็นขนไหมอะไรเงี้ยก็เลยแบบค่อยๆทดลองกันไปเรื่อยๆค่ะแล้วผลออกมาก็คือ มันดีอะค่ะก็เลยนำมาพัฒนาต่อ
ของเราคือพัฒนาจากโครงการ KBO แล้วคือ สินค้าของเรามีคุณภาพและแบบ มันสวย <laughs> สวยถูกใจอะค่ะตรงตามคอนเซ็ปต์ที่เราอยากจะได้ค่ะ10 คะแนนเหรอคะ ถ้าเป็นของเราในกลุ่มคือให้10เต็มเลยค่ะ แล้วนอกเหนือจากสมาชิกในกลุ่มของเรา เราก็ให้ พวกคนพิการพวกคนว่างงาน เยาวชนในชุมชนนะคะที่อยากมีรายได้เพิ่มค่ะเราก็มีกิจกรรมจัดอบรมให้ทำพวกสายคล้องแมส ทำต่างหูทำพวงกุญแจค่ะเพื่อที่จะให้เขามีรายได้ในระหว่างเรียนและขอขอบคุณโครงการ KBO ค่ะที่นำสิ่งดีๆมาให้แล้วก็ขอบคุณพช.จังหวัดพช.อำเภอค่ะแล้วก็ขอบคุณ โครงการ U2T ของมหาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะที่เข้ามาช่วยเหลือในกลุ่มค่ะ ค่ะก็ ขอฝากร้านด้วยนะคะคือช่วยอุดหนุนกลุ่มผ้าทอชาววังของเราด้วยนะคะนอกจากผ้าทอที่เป็นผืนแล้วก็มีผลิตภัณฑ์มากมายค่ะ ติดตามตามเพจ Facebook แล้วก็เบอร์โทรโดยตรงได้ค่ะ 0864417064 พิมพ์ประภัยจันทวงศ์ค่ะ